ต่อไป เก้าเดือน เก้าเดือนลูกทำอะไรได้บ้าง เก้าเดือนนะ ลูกต้องนั่งได้มั่นคงนะ
เดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์นะ ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่ แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะคะ กดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
เก้าเดือนลูกต้องนั่งได้มั่นคงนะอ่ะทีนี้พอหลังจากเก้าเดือน ลูกจะเริ่มคลาน ลูกจะเริ่มคลาน แต่หนึ่งในสามไม่คลาน หมายความว่ายังไง อาจจะมีน้องเด็กอะค่ะ เพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่เขาอะค่ะไม่ได้คลาน แต่เกาะยืนเลย เคยเห็นไหม ไม่เคยผ่าน step การคลาน ฉันไม่คลานอะฉันเดินเลย ฉันเกาะยืนได้ ปกติไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยเด็กคนนั้นน่ะเป็นพระพุทธเจ้ามาเกิดหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่นะคะก็คือว่าหนึ่งในสามเนี่ยเขาจะไม่คลานเขาจะเกาะยืนและเดินได้เลยนะคะอันนั้นคือดีแต่บางคนจะต้องฝึกเขาอ่ะทีนี้เราจะฝึกลูกคลานนะคะมันต้องผ่านการนั่งมาก่อนหลังต้องมั่นคงแข็งแรงอ่ะทีนี้แล้วจะฝึกลูกคลานจะฝึกอย่างไรอ่ะก็คืออันดับแรกท่าคลานมันจะต้องทำยังไงถ้าอ่ะคุณจะต้องจัดลูกแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะตลกมากอ่ะอันนี้คือเวลาทำท่าคลานคุณมองให้มันเป็นคนหนึ่งคนนะคะแต่ว่าฉันไม่ได้เรียนจบสถาปัตย์มานะคะการวาดรูปมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะเนาะคุณทำท่าแบบนี้คุณทำท่าแบบนี้ก็คือเนี่ยค่ะยกสะโพกลูกขึ้นอันดับแรกจัดท่าก่อนคุณยกสะโพกลูกขึ้นคุณเอาเข่าของลูกนะคะวางลงข้างข้างหลังเหมือนท่าคลานนั่นแหละแล้วก็คุณเอาแขนลูกค่ะวางลงด้านหน้ามือคุณนะคะดันอกลูกไว้แบบนี้ค้างให้ลูกค่ะเขาอยู่ในท่านี้นะคะเพื่อที่ให้ลูกรู้ว่าอ๋อลูกการตั้งคลานทำแบบนี้นะลูกการตั้งคลานหนูต้องทำแบบนี้นะคะเธอจะต้องทำแบบนี้เพื่อที่ให้ลูกเขารู้สึกทรงตัวทรงตัวให้ได้ก่อนนะคะพอทรงตัวได้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ่ะจากนั้นลูกเขาก็จะเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อมันต้องทำ step แบบนี้จากนั้นพอลูกเริ่มทรงตัวได้แล้วคุณแม่กระตุ้นพัฒนาการของลูกโดยเอาสิ่งของมาหลอกล่อด้านหน้านะคะมาหลอกล่อด้านหน้าเพื่อให้เขาอะค่ะรู้จักที่จะบอกว่าคืบคืบคืบออกไปไปเอาสิ่งของด้านหน้านะคะเนาะซึ่งโดยทั่วไปอะค่ะเด็กเขาอะจะคลานนะคะก็คือประมาณสักเก้าเดือนนั่นแหละเก้าเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนจะเริ่มคลานได้นะคะท่าคลานท่าคลานของลูกมีหลายท่าท่าคลานของลูกมีหลายท่าบางคนนะคะจะเจอว่าลูกคลาน โดยทั่วไปเราจะเห็นว่าเขาเอาเข่าเข่าคลานนั้นคือท่าปกติแต่จริงๆมันคลานได้หลายท่านะคะท่าคลานของเด็กคือ หนึ่งก็จะเอาแบบว่าเท้าเคยเห็นหมีเดินไหมหมีจะไม่ได้เอาเข่าเอ่อถึงพื้นนะแต่หมีจะเอาเท้าแบบดื้อเท้าไว้ข้างหลังแล้วก็เดิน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 แบบนี้นะคะถ้าสมมุติว่าลูกคลานแบบนั้นก็คือถือว่าปกติดีนะคะหรือว่าบางคนอ้วนบางคนที่อ้วนนะคะคือมีพุงเยอะว่างั้นเถอะเขาจะคลานเหมือนเด็กปกติไม่ได้เขาจะเอาแขนเขานะคะแล้วก็เอาพุงเขาดึบดึบดึบไปอ่ะแบบนี้ก็คือถือว่าเป็นท่าคลานเหมือนกันหรือบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมลูกฉันนั่งแล้วดึบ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 เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมน้องเด็กที่คลานโดยการที่เขานั่งแหละแต่เขาเอามือเนี่ยค่ะเอามือนะคะสองข้าง ดึบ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 อันนี้ก็คลานเหมือนกัน แต่เป็นท่าคลานที่อาจจะไม่ได้ปกตินะคะ หรืออีกคนนึงอีกอีกอันนึงก็คือว่า คลาน แต่เอาแขนเนี่ยค่ะปัดพื้นดึบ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 อันนี้ก็คลานเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าคลานสองท่าหลังเนี่ยค่ะ อาจจะคิดถึงว่าเฮ้ยลูกมีความอ่อนแรงอะไรหรือเปล่าทำไมลูกถึงไม่สามารถที่จะแบบคลานได้เหมือนท่าปกติ เพราะฉะนั้นถ้าคลานแบบนี้ ถ้าลูกใครคลานแบบนี้พาไปหาหมอหน่อยว่าหมอ ลูกเนี่ยกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรืออะไรยังไงไหมฉันบอกแล้วนะ ฉันบอกแล้วนะ
หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ กดติดตามเพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กนะคะ กดติดตามที่ TikTok โบ Nurse Kids นะคะ เพื่อไม่พลาดนะคะ ในส่วนของข้อมูลต่างๆ ที่แม่โบจะนำมาแบ่งปันให้กับแม่ๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยเนาะ หากมีคำถามสามารถทิ้งไว้ได้ใต้คลิปแม่โบจะเข้ามาอ่านและตอบให้ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ